สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ นักเรียนคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรามาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับในหนังสือเอ่อทักษะภาษาเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบห้า นักเรียนคะ ของทักษะภาษานะลูก หนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนักเรียนไม่ต้องหยิบหนังสือนะลูก เดี๋ยวนักครูจะเฉลยให้นะคะ ทบทวนและเฉลยให้นะคะ เพราะว่านะคะ อันนี้ครูเอามาเป็นการทบทวน ครูเคยบอกแล้วว่า หนังสือวรรณคดีลำนำไม่ต้องใช้ ใช้แต่วรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูจะอธิบายแล้วก็เฉลยคำตอบให้นักเรียนนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ เพราะว่าเราเรียนทันแล้วนะคะ อ่านักเรียนมาดูเปิดหน้า ห้าสิบห้า นะคะ เขาบอกว่าหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่สามเรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดูทำไมคนขายหนังสือเร่จึงเลือกมาทำอาชีพนี้นะคะทำไมคนขายหนังสือเร่จึงเลือกมาทำอาชีพนี้นะคะอ่ะคำตอบนะคะ นักเรียนดู เพราะอยากให้เด็กทุกคนในโลกรักหนังสือและอยากอ่านหนังสือนะคะต่อไปในข้อที่สองหนังสือที่คนขายหนังสือเร่นำมาขาย ถ้านักเรียนจะเลือกซื้อคิดว่าจะซื้อหนังสือประเภทใด เพราะเหตุใดคำตอบนะคะก็คือหนังสือความรู้รอบตัว เพราะจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ นี่คือคำตอบในข้อที่สองนะคะต่อไปนักเรียนดูนะคะในหน้าต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้า ห้าสิบหก นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษาหน้าสิบห้า หน้า ห้าสิบหก นะคะ ในข้อที่สามหนังสือคือเพื่อนของเรา นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่ เขียนเหตุผลประกอบ คำตอบก็คือเห็นด้วย เพราะหนังสือให้ความรู้กับเรานะคะ เห็นด้วยเพราะหนังสือให้ความรู้กับเรานะคะ ในข้อที่สี่ทำไมเด็กชายตัวเล็กจึงเลือกหนังสือไม่ได้ และคนขายหนังสือเร่ช่วยเด็กชายคนนี้อย่างไรบ้างอ่ะทำไมเด็กชายตัวเล็กจึงเลือกหนังสือไม่ได้ และคนขายหนังสือเร่ช่วยเด็กชายคนนี้อย่างไรบ้างอ่ะนักเรียนคำตอบก็คือ เพราะเขาอ่านหนังสือไม่ออก คนขายหนังสือเร่จึงอ่านให้ฟังนะคะ อ่ะในข้อที่สี่ทำไมเด็กชายตัวเล็กจึงเลือก นะคะ จึงเลือกหนังสือไม่ได้ และคนขายหนังสือเร่ช่วยเด็กชายคนนี้อย่างไรบ้าง คำตอบเพราะเขาอ่านหนังสือไม่ออก คนขายหนังสือเร่จึงอ่านให้ฟังนะคะ ต่อไปในข้อที่ห้า อ่านักเรียนดูนะคะ อ่าบทร้อยกองเด็กน้อย และ วิชาหนาเจ้า ให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียนนะคะ อ่านักเรียนดู บทร้อยกองเด็กน้อย และ วิชาหนาเจ้า ให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียน นะ อ่านักเรียนดูนะคะ คำตอบ เด็กๆทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะเพราะจะได้มีความรู้ติดตัว นะคะ อ่ะนักเรียน มาดูตั้งแต่ข้อที่สามนะคะ หนังสือคือเพื่อนของเรานะคะ นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่ เขียนเหตุผลประกอบคำตอบนะคะคำตอบก็คือ เห็นด้วยนะคะ เพราะหนังสือให้ความรู้กับเรานะคะ ในข้อที่สี่ ทำไมเด็กชายตัวเล็กจึงเลือกหนังสือไม่ได้ และคนขายหนังสือเร่ ช่วยเด็กชายคนนี้อย่างไรบ้างนะคะ คำตอบเพราะ เขาอ่านหนังสือไม่ออก นะคะ คนขายหนังสือเร่จึงอ่านให้ฟัง นะคะ อ่ะนักเรียนดู ข้อที่สี่ทำไมเด็กชายตัวเล็กจึงเลือกหนังสือไม่ได้ และ คนขายหนังสือเร่ช่วยเด็กชายคนนี้อย่างไรบ้าง คำตอบเพราะเขาอ่านหนังสือไม่ออก คนขายหนังสือเร่จึงอ่านให้ฟัง นี่เป็นคำตอบ นะ ต่อไปนักเรียนดู ในข้อที่ห้า บทร้อยกองเด็กน้อยและวิชาหนาเจ้าให้ข้อคิดอะไรแก่นักเรียน คำตอบนะคะเด็กทุกเด็กๆทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะจะได้มีความรู้ติดตัว นะคะ อ่ะนักเรียนดู ครูจะให้นักเรียนลอกตามครูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวนะคะ อ่ะนักเรียนจะได้ลอกทันครูนะคะ อ่านักเรียนลอกลอกตามครูก่อนนะลูก อ่านักเรียนลองลอกตามครูนะ นักเรียนอย่าลืมว่านักเรียนต้องเขียนลายมือสวย นะคะและห้ามลบนะคะ อ่า นักเรียนทำตามครูนะคะเขียนตามครูเลยนะลูก ไว้เวลาเขียนแป๊บหนึ่งนักเรียนไม่ต้องกลัวนะคะถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนะคะวิดีโอย้อนหลังครูมีนะลูกนะคะ อ่า ให้เวลาเขียนนะลูก อย่าลืมเห็นไหมคะ ตัวหนังสือต้องสวย อย่าลบบ่อย นะคะตั้งใจทำงานนะคะ นักเรียนที่นะคะที่ยังไม่ส่งงานครูนะคะก็ส่งมานะลูก นะคะ ครูก็จะทยอยให้คะแนนนักเรียนนะคะ นักเรียนคงตามครูทันนะลูก นักเรียนป .สาม ตั้งใจทำงานดีนะคะบางคนลายมือสวยๆนะคะ ลายมือสวยมีหลายคนนะคะ เนี่ยครูจะยกตัวอย่างให้เด็กคนหนึ่งชื่อน้องว่านน่ะ เขียนสวยมากเลยเท่าที่ครูเห็นนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นน้องนาดาและมีอีกหลายๆคนนะคะเดี๋ยววันหลังครูจะเช็คนะคะแล้วครูก็จะเอามาเอ่ยชื่อนะคะ อ่านะคะนักเรียนเดี๋ยวครูจะเอามาเอ่ยชื่อคนที่ลายมือสวยๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ครูจะตรวจนะคะเวลานักเรียนส่งมาให้ครูเนี่ยครูก็จะตรวจดูนะคะ แล้วครูก็จะเช็คคะแนนนะคะนักเรียนคนใดยังไม่ได้ท่องกลอนนะคะ กลอนก็คือแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะนักเรียน นะคะแม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบอันนั้นนะคะบทร้อยกรองบทร้อยกรองนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียน ท่องมานะคะและอัดเป็นวิดีโอนะคะสำหรับคนที่เสร็จแล้วนะคะก็จะมีคะแนนแล้วนะคะมีคะแนนให้นักเรียนแล้วนะคะ อืม นะคะ นักเรียนทันไหมเอ่ย อ่านักเรียนบางคนนะคะ เขียนหนังสือให้สวยนะคะมีคะแนนทั้งนั้นแหละแล้วถ้าเป็นรูปภาพคำว่ารูปภาพ ถ้าครูบอกให้วาดรูปนะคะคำว่าวาดรูปนักเรียนจำเป็นต้องระบายสีให้ครูด้วยนะคะ ระบายสีให้ครูด้วยนะลูก นะคะระบายสีให้ครูด้วยนะลูก นะจำไว้นะนักเรียน นะคะ มันครูก็จะให้คะแนนนะคะ ให้คะแนนทุกอย่างนะนักเรียน ถ้านักเรียนนะคะวาด วาดรูประบายสีสวยนักเรียนก็จะได้คะแนน เยอะหรือไม่ก็เต็มสิบเลยนะคะ อ่าทุกครั้งนะคะทุกครั้งเลยคุณครูจะบอกว่า เมื่อทำงานเสร็จอย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนดูนะคะเมื่อนักเรียนทำแบบทำงานเสร็จแล้วทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนักเรียนก็ อ่าทบทวนนะคะ สำหรับนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนคะแล้วเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ